Audio Jungle. Audio Jungle.
เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการข่าวข้ามคืนมาเริ่มงานแรกกันที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้นำอสังหาริมทรัพย์ของไทยและผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศย้ำบทบาท The Pioneer of Equality ผู้ริเริ่มงานฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจ Pride Month ต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 ประกาศความยิ่งใหญ่เปิดพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเป็นพื้นที่การแสดงออกความเป็นตัวตนอย่างเท่าเทียมโดยภายในงาน Thailand Pride Celebration 2025 Pride for All ชูศักยภาพประเทศไทยสู่การเป็นเจ้าภาพ World Pride 2030 เดินหน้าปลุกภาคเศรษฐกิจท่องเที่ยวไตรมาส 2 และหนุนอุตสาหกรรมบันเทิง Boy Love Girl Love ของไทยที่มีอิทธิพลในระดับโลก
เชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมงานนะครับ แล้วก็มาช่วย support เราเพื่อให้เราได้เป็นเจ้าภาพใน World Pride ในปี 2030 ครับ
ทุกภาคส่วนเลยนะครับจากต่างจังหวัดด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับเพราะว่าทางภาคเอกชนเองปีนี้ก็คึกคักจัดกันหลายที่นะครับเริ่มจากทางกลุ่มเซ็นทรัลเลยวันที่31พฤษภานะครับวันที่1ก็จะเป็นวันขบวนใหญ่ที่ทุกฝ่ายมาร่วมกันและยังมีต่อเนื่องไปถึงปลายเดือนนะครับก็อยากเชิญชวนเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะครับแล้วก็ดูแลเรื่องต่างๆทางเราก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลความพร้อมในทุกๆเรื่องนะครับ
Recharge Market 2025 เติมพลัง SME เติมพลังโลกยกขบวนสินค้าท้องถิ่นกว่า 200 ร้านค้า จัดโดยสสว ร่วมกับสมาพันธ์ SME ไทย เดินหน้าสนับสนุนและฟื้นฟูเศรษฐกิจของผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงปี 2567 ระหว่างวันที่ 16-18 พฤษภาคม ณ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ภายใต้แนวคิด เติมพลัง SME เติมพลังโลก
ของเราเนี่ยเราจัดขึ้นทั้งหมดเนี่ย9ครั้ง9 9 9 ครั้งทั่วประเทศเลยนะครับทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ลงไปถึงภาคใต้ซึ่งงานก็พยายามเร่งจัดนะครับก็อาจจะใกล้ๆกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าฝนอีกแล้วนะครับดังนั้นงานที่เราจัดเนี่ยเราหวังให้ผู้ประกอบการ SME ได้มีกว่าในการขายของให้มีรายได้เกิดขึ้นเพื่ออย่างน้อยเป็นการชดเชยนะครับที่เขาขาดรายได้ไปในช่วงวิกฤตน้ำท่วมในปลายปีที่ผ่านมานะครับ
สุรพล อุทินทุกรรมการผู้จัดการบริษัท NCC Management and Development จำกัด เปิดการจัดงาน Thailand Golf and Drive Expo Plus Outdoor Fest 2025 หรืองานแสดงสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ ปี 2568 ที่จัดขึ้นในวันที่ 22-25 พฤษภาคม 2568 ว่าได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการในธุรกิจนี้เป็นอย่างมาก โดยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมแสดงสินค้ากว่าคูหา ซึ่งมาร่วมจัดโปรโมชั่นในราคาพิเศษ มอบส่วนลดสูงสุดถึง 80% อีกทั้งในปีนี้ได้จัด Business Matching หรือกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ โดยเชิญกลุ่มผู้ซื้อจากประเทศเวียดนาม และมาเลเซียมาพบกับผู้ประกอบการไทยครับ
คาดหวังว่าในปีนี้ ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ของคนทั่วโลกนะครับที่จะมาเที่ยวกัน
ดีพร้อมเดินหน้าสร้างฮีโร่แบรนด์ผ่านกิจกรรมการพัฒนาภาพลักษณ์แบรนด์และผลิตภัณฑ์สู่แฟชั่นฮีโร่แบรนด์สาขาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย ด้วยการพัฒนาทักษะเชิงธุรกิจและการตลาดแฟชั่น ให้คำปรึกษาเชิงลึก สร้างภาพลักษณ์ผ่านการบอกเล่าเรื่อง พร้อมดึงอัตลักษณ์ไทยร่วมสมัย เพื่อยกระดับสู่แบรนด์ระดับสากล ตลอดจนการขยายโอกาสทางการตลาด และเชื่อมโยงกับเครือข่ายธุรกิจแฟชั่นระดับประเทศ
Identity ที่เกิดเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงว่าในกลุ่มของผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาสามารถหาจุดเด่นของตัวเขาเองในความเป็นภาพลักษณ์ในตัว hero brand ของเขาเองได้ไหมนะคะก็มูลค่าใน ปีนี้เองนะคะก็ 25% ก็ตั้งใจว่าต้องสูงกว่าในเรื่องของการส่งออก แล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจเองค่ะก็คาดว่าจากเป้าเนี่ย100 ล้านแต่เราหวังอย่างยิ่งนะคะว่าอาจจะมากถึง250 ล้านค่ะ
บริษัท National ITMX จำกัดประกาศเปิดตัวโครงการ Hack to the Max Season 2 Shaping the Next Evolution of Financial Innovation อย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าว ณ NECTEC สยามพารากอน ยกระดับการแข่งขัน Hackathon ด้านนวัตกรรมการเงินดิจิทัลแห่งปี พร้อมผนึกกำลังพันธมิตรภาคเอกชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา Expresso NB และ TechSource รวมถึง 5 มหาวิทยาลัยชั้นนำอีกด้วยครับ
ครับหลังจาก partner กับพันธมิตรเราเนี่ย work กับน้องๆเนี่ยเราคงเพิ่มเติมมิติของหัวข้อนะครับและขยายต่อฉะนั้นในความตั้งใจของเราเนี่ยเราไม่ได้จบนะฮะเฉพาะงาน hackathon วันเดียว แต่สิ่งคาดหวังคือเราคาดหวังการเจริญเติบโตระยะยาวนะครับของการ build resource นะครับให้กับวงการ อุตสาหกรรมนะฮะทั้ง financial service และ non financial service นะของประเทศไทยนะครับ
อายุช่วงระหว่าง 18-25 ปีนะครับเราอยากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามา contribute ความรู้ความสามารถในงานนี้ซึ่งเป็นโจทย์ที่ hands on มากๆระดับประเทศเลย นะครับ
สมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยหรือไทยสตาร์ทอัพจัดงานไทยสตาร์ทอัพเดย์ 2025 Pioneer the New Economy ฉลองครบรอบ 11 ปีของสมาคม ที่มุ่งมั่นในการผลักดันและพัฒนาสตาร์ทอัพ ecosystem ของสตาร์ทอัพไทยให้แข็งแกร่ง พร้อมสร้าง community และ connection ระหว่างธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยกัน รวมไปถึงการสร้าง connection ในการต่อยอดธุรกิจกับอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนอีกด้วย
เดินมา 11 ปีเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากอดีตคือเราขยับจาก Physical Economy เนี่ยมา Digital Economy แล้ววันนี้เรากำลังจะขยับจาก Digital Economy ครับไปสู่ AI Economy หรือ Deep Tech Economy Challenge สำคัญและ Challenge ใหญ่ของเราคือ การที่เราจะไปบุกเบิก New Economy ที่เราจะต้องแข่งขันกับตลาดต่างประเทศบนสงครามล่าอาณานิคมแบบไม่ใช้กำลังให้ได้ครับ ใครรู้สึกว่าโดดเดี่ยว และอยากจะหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรืออยากจะขับเคลื่อน Ecosystem และขับเคลื่อนวงการสตาร์ทอัพด้วยกันเข้ามาจอยสมาคม อย่างน้อยๆ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไทย Startup Directory เพื่อเราจะได้พาท่านเข้าสู่โอกาสในการหา แหล่งเงินทุน พัฒนากำลังคนและออกสู่ตลาดครับ
เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจสุด unique กับงานเปิดตัวแคมเปญ Gazsic X เธอ เธอ Color Me แค่เธอก็พอสีไหนก็ใช่ ที่จัดขึ้นณเธอแฮร์ซาลอน ร้านทำผม top list ขวัญใจคนเท่ยุคนี้ โดยมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และสื่อมวลชนผู้หลงใหลในงานแฟชั่น ร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยทั้งคู่ร่วมกันส่งต่อแนวคิด สีที่ใช่ในแบบของคุณ ผ่านคอลเลกชันเลนเฉดสีจากกาซิกจำนวน 7 สี ที่ถูกออกแบบให้ match กับโทนสีผม สุดครีเอทีฟจากเธอ โดยเน้นเรื่องความเป็นตัวเอง
ยิ่งสมัยนี้มันมีเรื่องของการทำ personal color การ mix and match สีให้เหมาะกับสีผิว ให้เหมาะกับ personality ของเราอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าจะให้คนเนี่ยมาศึกษาว่าเอ้ยจริงๆแล้วสีที่เหมาะกับตัวเราคือสีแบบไหน แล้วการที่เราจะเอาแว่นตาที่มีสีหรือผมที่มีสีมาอยู่บนใบหน้าเราเนี่ยเราจะต้องทำให้มันมีแบบ mix and match ประมาณไหนสีโทนไหนถึงจะเหมาะกับเราจริง ๆ จะได้บอกความเป็นตัวเองของเราขึ้นมาอะไรเงี้ยครับตอบโจทย์มากกว่าเนอะเราไม่ต้องมานั่งอธิบายว่าฉันเป็นครีเอทีฟฉันเป็นการตลาด แต่ว่าให้ลักษณะการแต่งตัวของเราเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นตัวของเราออกมาเลยอะไรเงี้ยครับ
ปิดท้ายกันที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยศรีปทุม และศูนย์นวัตกรรมการออกแบบดิจิทัลและเทคโนโลยี แถลงข่าวการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรม เกม โครงการไทย Digital Content Go Global และโครงการพัฒนาทักษะด้านเกม ตามนโยบาย 1 ครอบครัว 1 ทักษะซอฟต์พาวเวอร์
ขณะนี้กระทรวงดีเองเนี่ยได้ เร่งนะครับเสนอร่างพระราชบัญญัติ เรื่องอุตสาหกรรมเกมขึ้นมานะครับ ซึ่งในตัวรายละเอียดของร่างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง digital content เรื่องเกม เรื่องแอนิเมชันเรื่อง character เรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทาง ที่สำคัญในการยกระดับการแข่งขันของประเทศในอนาคตนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.